ขอให้ไหลทองจงเจริญชัยโยชัยโย
โอ้ยบอกว่าท่านได้ขาดคำบางงานนี่บ่มีเหล่ามียาเสียกะโหลกเมามากอนหมูบาทเนี่ย
โอ้ยไล่หนีสักก้อนไปจากอายพี่น้องบ้านทง
หนีสะกอนงานข่อยบ่มีเหล่าเท่าหาหนีสะกอน
เอางานเจ้าว่ามีเราเคยเมามาตั้งงานอื่นพุ่นแหม
งานอื่นกะสร้างเศร้าเมาจังมางานข่อยมาดิ
ว่ากันเศร้าเมากับพุ่นแล้วสามสี่มือพุ่นแล้วล่ะ
โอปาด
บุญเจ้าแล้วบุญเจ้าขัน
ไอ้มาหยังก่อนละว่าตัว
เอากาเพิ่นก็ใส่มาเนาะ
อายืนมันเที่ยงเที่ยงผู้ใดล่ะใส่มา
จะพ่อใบเข่าหรือตัวนี่เนี่ย
แม่หยังล่ะมักตูมตี
จังแล้วเลี้ยงกระบาลมะม่วงสุก
หาแต่แนวสแตกเข้าไป
เอา อาจารย์ใช่เราฝากความมา
ฝากหยังล่ะ
นี่ละอาจารย์ตึงน้ำเพิ่นฝากมาสามจานเนี่ย
ซ่องเจ้า
โอ้ยกะสองแสนกว่าซ่องก็ดอกก็สิฮู้ว่าผู้ใดเนี่ยติมีแต่ระดับอาจารย์ล้วนๆคนละพันสามพันบาทสามคน
เออ เพิ่นก็ว่าก็ว่าสิมาจะเอาของละ
มีมีทำนี่
เอา
จะว่า
มีทำนี่
เดี๋ยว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 
ตด
เดี๋ยวเท่าไหร่ล่ะนี่
พอเห็นแล้ว
ทอเห็นจะไหนขึ้นมาฝากมาสามคนพุ่น
เอากระสาวพอเห็นเขาขายของอยู่ตลาดเช้าเด้อ
เอาขายแบบใด
สามถุงยี่สิบเนี่ย
อันนั้นมันก็ขายของเอากำขี่ดีก็กำ
ต่อ พี่
เออ
ตด
ลุยอ้ายเพิ่นเอิญ
ไปหาไอ้เพิ่นเนี่ย
ไป โอ้ไปเห็นวง ขอขอบคุณหลายๆ
เออ
ให้มันเหลี่ยมตา
เด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ใช่มันจองตา
เพิ่นให้ประกาศที่หยังล่ะ
เอา แลกกันห่วยผมไม่แลกเลยห่วย
นั่น
มันเป็นของด้วยการอะไรแล้วจะมาเล่นทำหาอะไรช่วงนี้อ่ะ
บ่มีทวนเด้อ
ไปแรกก็ได้ดอก
มันใช่เวลาไหมล่ะ
เออมันสิซ่าเวลาเด้อมือบ้านเขาเกือบตีหัวเขากับแบบนี้ละมือบ้าน
เออ มันบ่ได้เขาโรงเรียนโหดแท้
เออ
โอ้
ซ่าเวลา
น่าจะมีความรู้แล้วนะระดับนี้นะ
เอาเอาว่าสั้นว่าสิกะสร้าง
แม่นหยัง
ข่อยบ่ได้ถือได้ซ่าศีลจักตอนเลยเด้อข่อย
แม่นอีหยังล่ะนี่
เอาถุงมาใส่ศีลนะ
ว้าถุงใหญ่ปานนี้มันบ่แม่นจักตอนเด้อหัวน้อยสามตัวมันสิเต็มบ่ล่ะ
เอาก็แล้วแต่เจ้าภาพละมึงหัน
เออสิให้เราไปนั่งขาจะเข้าก่อน
พี่เจมส์จากพระธาตุขามแก่นมอบให้นะครับนี่พี่เจมส์จากพระธาตุขามแก่น
เออ เออจะไปซ่าตัว
เออฝากพ่อ
โอ้นี่เตี๋ย
เสียเนี่ยเปียง
โอเค
โอ้ขอบคุณ
ว่าอินตา
ขอบคุณ
ครับ
ก็บ่ให้เขาดอก
พี่เจมส์ด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่เกมนะครับโอ้ขอบคุณหลายๆ
ไป ขาตั้งหมอลำอย่างเดียวบาทเนี่ย
คอยเห็นแล้วเห็นปีนหัวขมาเขาว่าได
โอ้ยทีมันแคบรถจอดอยู่ไกลๆคุณเนี่ย
เออ
มันแต่งตัวไม่ขอย่านแต่งานข่อยห้าง
แดงแล้ว
แต่งเรียบร้อยเลยมันพอ
เรียบร้อยแล้วเหลี่ยมย่ามย่ามมา
เออถ่าให้มันมาอยู่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวอบตเปิดงาน
เออเออมันสิเปิดใต้ซ้ำบ่พูดแล้วเมาเหล้ากัน
หมอลำมาแล้ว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 
หมอลำมาแล้วหมอลำมาแล้วหมอลำมาแล้ว
ห้าขวบเอ้ยกูเห็นนางอยู่บางหนึ่งประเทศเทียมหมอลำกูไปจ้างมาตีนี่ ไอ้เป็นหยังก็คือจังสักดาวดาวมันจะสิเป็นบ้าหมูตี
บอกเกี่ยวกับบ้าหมูดอก
เอาบ่เกี่ยวกับบ้าหมูคือซักสนะ
ย่านเพชรบ่เหลี่ยม
มันเหลี่ยมแล้วล่ะเศร้าซางซะเป็นหมอลำอีหลีล่ะบัดนี้
เออหมอลำตอนเราแต่งตัวแบบนี้ไปตัดอ้อยหมากอะไรหอยอะไรเนาะ
คันเป็นหมอลำแล้วคือบ่แต่งตัวให้เป็นระเบียบแน่
ไว้เป็นระเบียบจังไหนขอยุปฐม
เฮ้ย
โอ้
มันบ่เป็นระเบียบมาตรศิลป์จังซั่นเด้อพ่อลุง
ระเบียบจังไหนแม่ป้า
นี่แหมให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยซีบรูดขึ้นให้เป็นระเบียบหน่อย
มันหูดว่าได้
ไปยังคือสิโหดบ่ได้
สุดผู้ชาย
เอาคือว่าสุดผู้ชาย
สุดขับ
อับอับ
ของข่อยสิแม่นสุดผู้สาวเด้อหั่นเนาะ
แม่นหยังเนาะสุดผู้สาว
สุดฟิต
แม่นฟิตหรือเจ้าของอ้วน เอาจังซี่
เอาจังไร
ไอ้มาฮอดแล้วก็ล่ำซะมันสิเสียเวลาเวลาเรียนเรียงนี่เดี๋ยวข่อยมาคักมากแน่
เรื่องไหน
เรียงสังท่องอปลาตอนรถจะหน้าเรียกครู
สังท่องงอปลารจนาเรียกครูเรื่องนี้มันต้นตำรับของอีพอวิรพงษ์ตัวนี้
ตี
เออ
เจ้าจะขายหน้าไปเด็ดขาดเด้อ
อุ้ยเป็นสิขายจะไรเรื่องสังท่องงอปลามันบ่
เออ
อ่ะข่อยล่ำได้
เออเอาจังสี่บ่ต้องล่ำดอกข่อยว่า
เอา ไม่ยัง
เสียงมันสิสู่เขาเจ้าบ่ได้เอาเข่าเลี้ยงเบ้าเอาซัก
ว่าเอาเล่นบ่
เออเบ้าเอาเบ้าเอา
รวมรัดตัดนิทานเล่นบ่
แอม
สมมุตินามไปตามท้องเรื่อง
นี่ละกูมัก
ข้าพเจ้าเองให้นามนี้แล้วว่าพญาสามน
ถูกต้อง
<laughs> ปกครองบ้านปกครองเมืองมาเป็นเวลาซ่านาน
อ่ามึงเอ้ย
มีลูกนับกันอยู่เจ็ดคน
เจ็ดพนัง
ส่วนว่าหกคนแต่งการแต่งงานไปแล้ว
เออ
ว่าง่ายๆว่าลูกสาวข่อยหกคนเขาเอาไปเซิงเรียบร้อย
พ่อเจ้าคือเบ้าเปลี่ยนแต่พ่อ
เหลือลูกสาวลารจนาไผสิมาเป็นครูสั้นมาเป็นมอมสู่หนูลารจนา
เออ อืม
รจนาเอ้ย
เออ
ไม่
เอ้ยมึงตื่นไป
ตื่นแล้วแต่หยัง
เอาเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์พอเอิ้นสู้สิมาเหอหาสแตกอหย่างเลยเพคะสัตว์ตัว
เออ ง่วงนอน
ไอ้เบื้องลักษณะมึงคือมันอยากต้อน